ท่านผู้ชมคะรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะเรายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะช่วยกันนะฮะบรรเทาทุกข์ของพี่น้องประชาชนใครมีปัญหาถูกหลอกไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะหรือเรื่องของข้อกฎหมายก็ปรึกษารายการเราได้นะคะอาจารย์ฉัตรประพลนะคะ
ครับ ก็โทรเข้ามาปรึกษานะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สาม ทั้ง สาม หมายเลขตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่หน้าจอ LineID ครับ และ Facebook สนามเป้าบรรเทาทุกข์
ใช่ค่ะรายการเราติดต่อง่ายนะหรือว่าบางท่านเองก็มาถึงช่องห้าเลยนะ
ครับ
เรามาจัดรายการเอาเจอพอดี
หลาย ๆครั้งอ่าครับ
มารอแจ้งที่นี่เลย
มาร้องทุกข์เลยครับ
หอมเอกหอบเอกสารอะไรมาเยอะเลยนะคะ
<chuckles> ครับ
อย่างกรณีนี้นะคะก็แจ้งผ่านมาทางพันธมิตรของเราก็คือแจ้งผ่านทางพี่จากคิงนะเพจจากคิงแตงทิมสะพานใหม่บอกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่มาร้องทุกข์ถูกหลอกนะฮะมีคนบอกว่าจะพาลูกเนี่ยเข้าไปเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจที่สามพรานได้
ครับ อืม อะฮะ
แต่ต้องจ่าย
ครับ
นะฮะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สู้สุดใจนะเพื่อลูกนะฮะจ่ายไปร่วมสามล้านบาท
อื
นะฮะ
ม
วันนี้ค่ะคุณพ่อใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่มาร่วมในรายการกับเรานะฮะนามสมมุตินะฮะคุณพ่อ
ไม่น้อยเลยเยอะมากครับ
เอ แล้วก็คุณแม่ บี แล้วกันนะฮะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณพ่อคะเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนไหนคะคุณพ่อคะ
น่าจะอยู่ที่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
ตั้งแต่ปีหกสอง
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเขามีพฤติกรรมยังไงไปรู้จักคนคนนี้ได้ยังไงคะ
คือ คือรู้จักทาง Facebook เขาก็อ้างตัวว่าเขารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
อือฮึ
ใหญ่มากอะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำให้เราหลงเชื่อว่าสามารถฝากเข้าน้องเข้าเรียนได้อะไรได้ทุกอย่าง
อ๋อ
เราก็เลยหลงเชื่อ
ค่ะ
พอหลงเชื่อเสร็จ เราก็ถามว่า เออ แล้วน้องต้องไปรายงานตัวไหมเรียนไหมอะไร เขาบอกว่า อ่า น้องเป็นเด็กเคสพิเศษ
อือฮึ
ถึงเวลาจะบอกเองว่าให้เข้าไปเรียนได้เลย แล้วต้องไปงั้น
อ๋อ
พออยู่ไปอยู่มาปุ๊บ ผ่านไปประมาณสักเกือบเทอมกว่าแล้ว ผมก็โทรถามว่าแล้วตกลงว่าน้องเนี่ยจะได้เข้าไปเรียนไหม
ค่ะ
เขาบอกว่าเดือนนี้วันที่นี้แต่งตัวไปเลยรายงานตัวที่สามพราน
อืม
นครปฐม
แล้วพอถึงวันอ่ะ
ผมไปไปกันหมดเลย
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่คุณย่าคุณตาคุณยายดีใจไปส่งหลานได้เรียน ไปยืนถึงโรงเรียนหน้าโรงเรียนในร้อยสามพราน โรงเรียนปิดเงียบกริบ ผมเอ๊ะทำไมโรงเรียนปิดเพราะอะไร ผมก็พยายามติดต่อสอบถามทำไมน้องเข้าไม่ได้ อยู่ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวจะเข้ามารับ เพราะเด็กพิเศษต้องจะเข้าได้ตอนมืด
นี่ยัง
ตอนนี้
ยังพูดขนาดนี้อีก
ได้เข้าได้ตอนมืด ตอนนี้เข้าไม่ได้ ต้องเข้าได้ตอนมืด เพราะว่าฝากอาจารย์ทุกท่านไว้แล้วว่าเข้าตอนนี้อะไรอย่างนี้
เราก็รอ
ผม รออีกครับ
พอถึงตอนมืด
อาจารย์ยังมาไม่รับต้องรอเข้าเช้าต้องเข้าเช้าประมาณไม่เกินเที่ยงต้องเข้าเช้าส่งให้นู่น
อะ
ทาง คุณพ่อและคุณแม่และปู่ย่าตายายก็ หานอนแถวนั้น
อืม
ชาวบ้านนอนวันคืนหนึ่งอะไรประมาณนี้พี่ป้านาไปหมด
แล้ว พอวันรุ่งขึ้นถึงเที่ยงตามนัดหมายเข้าได้เลยไหมคะ
ไปยืนก่อนรู้ว่าครับดูติดต่อไม่ได้เลยครับ
อืม
หายต่อมไปเลย
หายไปเลยเงียบ
หมายถึงว่าหายจากวันนั้นจนถึงวันนี้เลยไหมคะ
คือหายจากวันนั้นผมพยายามติดต่อมาเรื่อยก็ติดต่อได้อยู่ก็แต่ก็ไม่ปฏิเสธโบยไปนู่นโบยไปนี่แบบ
อา แล้วคุณพ่อถามหน่อย
อย่าง
คนคนนี้เนี่ยที่เขาเรียกสามล้านใช่ไหมคะเป็นค่าอะไรบ้างเขาบอกไหมคะ
ครับ มีค่าค่ายานพาหนะ ค่าครูฝึกค่าชุดฝึกค่าเล่าเรียนยุทธวิธีต่างๆ
อืม
ของนักเรียนในรัฐสามพัน
อ๋อ คุณพ่อรู้จักเขานานแค่ไหนคะกว่าจะตกลงปลงใจจ่ายเงินให้เขาเนี่ยคะ
ประมาณ ไม่ถึงไม่ถึงสองเดือนนะครับ
ไม่ถึงสองเดือนคุณพ่อรู้จักบ้านเขาไหมคะ
ความมาแตกตอนหลังเนี่ยเพิ่งไปบ้านเขามาเขาหลอกให้ผมไปเที่ยวบ้านอะไรเขาไม่หลอกผมแอบไปดู ว่าบ้านเป็นยังไงก็ ชาวบ้านทั่วไป
ชาวบ้านทั่วไปแต่ตอนที่เราจะจ่ายเงินให้เขาตอนนั้นยังไม่เคยไปถึงบ้านเขาเลย
ครับ ยังไม่เคยครับ
อืม
อืม
นะคะ
ครับ
คุณคุณแม่คะอ่าขออนุญาตนะเงินที่เราจ่ายให้เขาเนี่ยเราโอนผ่านทางธนาคารหรือจ่ายเป็นเงินสดคะคุณแม่
โอนผ่านธนาคารค่ะ
โอนผ่านธนาคารมีหลักฐานอยู่
ครบสามล้านมี statement หมดนะ
มีค่ะ
อ๋
นี่ครับ
โอ้โฮ ครับ
อนะคะแล้วก็ในกรณีนี้เป็นเงินเก็บหรือว่าเราโอ้โหต้องหาเงินมาลำบากขนาดไหนคะคุณพ่อคุณแม่
ก็เงินเก็บบ้าง แล้วก็เป็นเงินกู้บ้าง อะไรเงี้ยค่ะ
เงินกู้ด้วย ตอนนี้ก็ต้องใช้เงิน
ใช้
ใช้หนี้เขาหมดหรือ
ใช้ไม่
ใช่
ยังใช้หนี้หมดหรือยัง
<laughs> ไม่หมดครับ
ยังค่ะ
กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ก็หลายปีอยู่ครับ
หลายปี
เงินมันหลายมันเป็นล้านอยู่ครับ
ค่ะ
โอ้โหหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วแล้วลูกเราตอนนี้ได้ที่เรียนใหม่หรือยังคะคุณพ่อคุณแม่
ก็น้องคนโตได้เรียนอยู่แล้วครับน้องคนน้องสาวก็
อืม
ก็ก็ดูที่โรงเรียนอยู่ครับว่ากำลังจะเรียนอยู่ครับ
ค่ะแต่มันก็เป็นความเสียใจของของครอบครัว
ครับ
ค่ะ
นะฮะแต่มีใบเสร็จนะฮะก็คือสลิปนั่นเอง
อา สลิป
มี
นะฮะ
การโอนเงิน
ค่ะมี
อ่า
ข้อความแชตต่าง
ค่ะ
ๆ ที่มีการหลอกลวง ที่มีการปฏิเสธบ่ายเบี่ยงอะไรต้องเก็บให้หมดนะ
ใช่ครับ
มี
capture หน้าจอให้หมดเลยครับ
มีหมด ครับ
อืม
อา เท่าที่มีตรงนั้นแหละครับ
แล้วทุกวันนี้เรายังติดต่อเขาได้ไหมฮะ
คือ ทนายพี่เจมส์แกส่งข่าวมาบอกว่าพี่สาวเขาคนโตพี่สาวเขา โดนจับอยู่ที่อุบลโดนคดีฉ้อโกงแล้วก็ลักทรัพย์อะไรหลายคดีครับหนีหมายศาลมาเยอะแยะ
อันนั้นคือพี่เขา
พี่เขา
แล้วตัวเขาที่มาหลอกเรามีหมายจับไหมฮะ
น้องยังไม่มีหมายจับของสน.บางเขนไม่มีเขา
หมายถึงคุณพ่อไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.บางเขน
ใช่ครับ
อืม
ข้อหาอะไรบ้างคะที่เราไปแจ้งความ
อ่า อ่าลักทรัพย์ใช้กลอุบายเพื่อฉ้อโกงอีกครับ
ลักทรัพย์ใช้กลอุบายเพื่อฉ้อโกง
อาเนื่องจากเหตุมันเกิดเมื่อปี
ครับ
หกสอง หก
ครับ
ค่ะ
หนึ่งหกสอง ครับ
อือฮึในกรณีนี้เนี่ยเราไปแจ้งตำรวจเดือนไหนคะคุณพ่อ
แจ้งเมื่อเดือนเมื่อวันที่เก้า เก้าเมษาครับหกเจ็ด
เก้าเมษาหกเจ็ด
อืม
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาเ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
จ็ดเดือน
ครับ
เขาออกหมายเรียกหมายจับอะไรบ้างยังคะ
ไม่มีเลยครับเรียกเขาผมถามติดต่อเข้าไปถามทางร้อยเวรผู้กองบอกว่าผมออกหมายหมายเรียกสองครั้งแล้ว
อ๋อ
แต่ทำไมไม่ออกหมายจับสักทีไม่รู้ครับว่าทำไมถึงไม่ออก
นะถามทนาย
ก็ต้องดูข้อที่จริงนะ
เชิญค่ะ
ครับ
ครับ อย่างที่ที่ฟังมานะครับ ข้อที่จริงว่าพฤติการเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เหตุมันเกิดเมื่อปีไหน
ครับ
แล้วก็ อ่า เราเนี่ยมาถึงบางอ้อ เพราะว่าโอเคเราโอนเงินในตอนนั้น แต่ว่าเราเพิ่งรู้ว่ารู้สึกว่าเราเนี่ยน่าจะถูกหลอก เพราะว่าได้ติดตามถามไถ่นะ ก็อ๋อในปีปัจจุบันเนี่ยนะเราก็เพิ่งจะโดนหลอก
ครับ ครับ
หรือจะเป็นการลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายก็แล้วแต่ดังนั้น
ครับ ครับ
อ่า ตำรวจเขามีหน้าที่ตั้งข้อกล่าวหาเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเขาคิดว่าเขามั่นใจข้อ
ครับผมครับ
ข้อกล่าวหาไหนเนี่ย
ครับ
แล้วตามหลักฐานเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะได้ดำเนินการ แต่ผมมองว่าก็ไปเร่งรัดซะ
ครับ
นะครับ ให้ดำเนินการได้
นี่ถือว่าล่าช้าไหมฮะในเรื่องของคดีความถ้าแจ้งตั้งแต่เมษาตอนนี้ก็พฤศจิกายนแล้วอะค่ะ
ก็ ครับ
คือ
อ่า คำว่าล่าช้านี่อาจจะต้องดูว่าอาจจะไม่ได้มีการสื่อสารกับพนักงานสอบสวนนะครับ หรือพนักงานสอบสวนอาจจะ
อืม
คือ
ทำงานอื่นด้วย แต่อาจจะทำงานให้แล้ว
คือ
นะครับ อันนี้ก็ต้องติดต่อกันหน่อยนึงอ่ะ
คราวนี้ติดตามที่ว่านี่ถ้าโดยรูปแบบที่เหมาะสมอ่ะอาจารย์ฉัตรประพลเป็นทนายความติดตามยังไงให้ได้ความท่าน
ครับ ติดตามยังไงให้ได้ความไปพบพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนเลยนะครับแล้วก็สอบถามความคืบหน้า
อืม
อ่า ถามด้วยวาจาแล้วรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจก็สอบถามเป็นเอกสารเลย
ทำจดหมายทวง
นะครับทำหนังสือจดหมาย อ่า
ถาม
ครับถามไป
ถามร้อยเวรหรือถามผู้กำกับคะ
เอาเบื้องต้นเอาพนักงานสอบสวนก่อน
ติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้ครับ
นะครับอย่าเพิ่งไปกดดันหัวหน้านะครับแต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าคุยแล้วถามแล้วโทรศัพท์แล้วยังไม่ได้ความคืบหน้า อ่ะ เราก็ค่อย อ่า เรียนผู้บังคับบัญชาก็คือผู้กำกับนะว่าเคสเนี้ยก็
ค่ะ
ก็ฝากท่านติดตามด้วยนะครับเพราะยังไม่คืบหน้า
อืม
เราก็ต้องให้เกียรติกับผู้ที่ทำงานกับพนักงานสอบสวนก่อน
ค่ะ
เพราะเขาจะมาช่วยเรานะ
อ่า
เราไม่ได้ไปทะเลาะกับเขา
ครับผม
แต่ถ้ามันไม่คืบหน้าเนี่ยเราก็ต้องใช้สิทธิ์ของเรา
ครับ
นะครับเพื่อให้เกิดความคืบหน้าครับ
ค่ะ ค่ะคุณพ่อแต่ว่าเขาติดต่อได้ใช่ไหมฮะ
ตอบไม่ค่อยได้
ติดต่อไม่ได้ไปหาที่สอนอเลยตำรวจยังไงต้องเข้าเวร
เออ ไปแล้วครับไม่ไม่เจอไม่จู่ด้วยไม่เจอด้วยครับ
ไม่อยู่ ไม่เข้าเวรเหรอครับแล้วคุณพ่อได้ถามไหมว่าตารางท่านร้อยเวรท่านนี้จะเข้าเวรวันไหนช่วงเช้ากะสายกะบ่ายกะค่ำ
เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ไม่มี ไม่มีครับไม่ไม่มีตารางให้เข้าเลยครับโทรโทรก็ไม่รับสายก็ไม่
โทรไปไม่ค่อยรับสาย
ไปหาที่โรงพัก
นะ ครับ
งั้นไปหาผู้บังคับบัญชาก็ได้นะถ้าเกิด
อ่า
ครับ
ร้อยเวรท่านยุ่งอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ อืมครับ
ดีไหมคะ
คือร้อยเวรท่านอื่นก็แนะนำให้ให้ทำหนังสือหรือว่าให้มาหาท่านผู้กำกับ
อืม
คือเราก็ไม่อยากจะไปก้าวล่วงตรงนั้นเยอะครับ
ครับ
ล่วงได้แล้วพ่อ
อ่า
นะฮะคือถ้าเวลาผ่านไปก็
<laughs> เราก็ให้เกียรตินะ
ใช่
ติดต่อเอาอย่าง
นอกจากผู้กำกับแล้วก็ยังมี อ่า ผู้บังคับการระดับจังหวัดนะครับหรือ
ครับ
อืม
ว่าระดับภาคตามขั้นตอนต่อไป
ครับ
ค่ะ
แต่กลัวอย่างเดียวอ่ะ อันนี้ไป อ่า เขาหลอกนะ แล้วโอนเงินให้เขานะ
ครับ
ไม่ได้ไปให้โดยเสน่หานะ
ไม่ไม่มีครับไม่เสน่หา
ไม่มีนะ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ไม่มีเสน่หากันนะฮะเดี๋ยวในกรณีนี้นะฮะคุณพ่อลองประสานกับทางร้อยเวรอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะแต่เดี๋ยวถ้าสักอาทิตย์หนึ่งนะคุณพ่อติดต่อร้อยเวรไม่ได้ทางรายการจะประสานงานกับทางท่านผู้กำกับให้ด้วย
ได้ครับ
นะคะว่าท่านผู้กำกับฝากดูลูกน้องให้ร้อยเวรโทรมาหาทางคุณพ่อบ้างก็ได้นะฮะ
ครับ
ครับ
สักครั้งหนึ่งก็ยังดี
ครับ
จะได้รู้ว่าท่านยังรับราชการอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
อืม
ครับ
นะฮะถ้าเกิดย้ายไปก็จะได้มีร้อยเวรท่านใหม่มาดูแล
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ไหมคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะความล่าช้าถือว่าไม่ยุติธรรมใช่ไหมฮะ
ความล่าช้าก็เป็น อ่า สิ่งที่ไม่ยุติธรรมนะครับ
ค่ะ
อืม
นี่คือในกระบวนการ
รวดเร็วและเป็นธรรมเท่านั้นครับ
ใช่รวดเร็วและเป็นธรรมนะฮะฉะนั้นใครที่มีปัญหารู้สึกว่าเอ๊ะคดีความล่าช้าไม่ได้รับความเป็นธรรมอยากปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายเราช่วยได้นะอาจารย์ฉัตรประพล
ช่วยได้ครับ
นะอืม
อย่าช้าครับโทรเข้ามาที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สาม ทั้งสามหมายเลขครับ
ค่ะช่วยกันนะฮะจบรายการก็ยังโทรมาได้อยู่นะฮะวันนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่นะเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ไปด้วยกันให้ได้คืนบ้างก็ยังดีเนาะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นท่านผู้ชมใครจะให้เราลูกเราเข้าโรงเรียนอะไรเนี่ยดูดีๆนะไปสอบเอาดีกว่านะฮะอย่าเชื่ออย่างนี้เลยนะฮะเสี่ยงสูงนะคะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วอาจารย์ฉัตรประพลแย้มเพริศศรีทีมงานทุกคนแล้วก็ดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ